พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งการปลูกหอมแบ่งค่ะพี่น้องคะหอมแบ่งหนึ่งไร่ต่อเงินหนึ่งแสนได้จริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะคะ วิธีการปลูกหอมแบ่งเนี่ยเราจะปลูกแบบใดดี จะทำการยกแปลงยังไงบ้าง ในคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ได้นำความรู้ดีๆเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องของเฮาค่ะ หอมแบ่งเป็นพืชอายุสั้น อายุการเก็บเกี่ยวของหอมแบ่งนี่จะอยู่ที่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะพี่น้องคะหนึ่งเดือนเฮาก็นำผลผลิตได้แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ แต่หอมแบ่งเนี่ยเป็นพืชที่คอยดูแลคอยประงบประหงมเพิ่นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการปลูก ปลูกแบบใดจึงจะได้ผลผลิต ปลูกแบบไหนถึงจะได้เงินแสนคือเขานะคะเรามาฟังรายละเอียดกันค่ะพี่น้องคะและวิธีการปลูกกันค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกในการปลูกหอมแบ่งเราต้องเตรียมเอ่อพืชพันธุ์พันธุ์ของหอมแบ่งนะคะพี่น้องเราต้องเตรียมการว่าจะเลือกสายพันธุ์ใดดีนะคะ ต้องเตรียมพันธุ์ที่มีคุณภาพ หัวบ่เน่าหัวบ่แวบ แล้วก็ทำให้หัวที่เราเวลาเราลงดินเนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตการงอกของหอมแบ่งได้ดีนะคะ ก่อนปลูกเราก็ต้องไถพรวนดินด้วยละเอียดนำค่ะพี่น้อง ไถกบพรวนดินตีดินให้ละเอียดแล้วก็ยกแปลงแบบนี้นะคะ ดังที่ภาพให้เห็นอยู่นี่นะคะ ภาพภาพนี้เป็นภาพประกอบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือการตีแปลงของเฮาตีแปลงไว้ก่อนนะคะ ความกว้างของแปลงแล้วแต่เฮาจะทำกันนะคะ พี่น้องกาว่าเฮาย่างไปข้างซ้ายกาว่าเฮาถอนหญ้าถึงข้างขวาก็ถอนหญ้าถึงนั่นแหละเอาเลยค่ะป้าจอยจะทำแปลงอยู่ที่เมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนี่ล่ะพี่น้องมันจึงจะง่ายนะคะ แล้วก็ทำทำการแปลงเนี่ยเฮาก็ต้องมีฝุ่นรองก้นพื้นนำเด้เอ่อทางป้าจอยนี่จะใส่เป็นปุ๋ยรองพื้นสูตรสิบแปด สิบสอง หกแล้วก็ใส่พวกขี้หมูขี้วัวกลบไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยปลูกค่ะพี่น้องคะเตรียมแปลงดีๆเพื่อที่จะให้เฮาเหน็บหัวหอมได้ลงดีนั่นเองนะคะการปลูกหอมเพิ่นบ่มักให้เหน็บเอ่อหัวหอมลึกเด้พี่น้องเหน็บสักประมาณกลายครึ่งของหัวหอมแต่ว่าบ่แม่นตื้นเด้ถ้าตื้นนี่หัวหอมมันจะโผล่มันจะทำให้เวลาเฮารดน้ำเนี่ยรากของเขาจะเวลารากออกมันก็จะกระตุ้นรากของเพิ่นขึ้นแล้วหอมมันก็จะโผล่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะเหน็บตื้นมากจนเกินไปแล้วก็บ่ควรที่จะเหน็บลึกจนเกินไปให้เห็นแค่ปลายหอมนะคะปลายปลายจุกๆของหัวหอมนะคะพี่น้องคะที่นี่พอเฮาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วกลบฟางเด้อพี่น้องกลบฟางเพื่อที่จะให้ดินชุ่มตลอดเวลานะคะป้าจอยเคยปลูกอยู่ช่วงที่ หน้าแล้งนะหน้าแล้งนี่จะขาดฟางบ่ได้นะฟางข้าวที่เขาเอ่อเขาเกี่ยวข้าวแล้วเราก็อัดฟางไว้ถ้าใส่หอมเนาะใส่พืชผักของเราถ้าเกิดว่าผู้ใดมีแปลงชุ่มตลอดเวลาก็บ่จำเป็นต้องใส่ฟางก็ได้แต่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยพื้นที่ตัวใดสิเป็นดินโนนๆที่เป็นไร่บ่แม่นนานะที่เป็นไร่แล้วก็ เวลาปลูกแล้วเราก็ต้องใส่ ฟางกบกลบแบบมิดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ยมันจะทำให้หอมของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็เกิดดีนะคะ ป้าจอยเคยเปรียบเทียบเบิ่งว่าอีกตัวหนึ่งกลบฟางอีกตัวหนึ่งกลบแกบแกบบ่ดีเท่าฟางเด้อพี่น้องแกบนี่มันจะบ่ได้ซึมซับน้ำแล้วก็บ่ได้อมน้ำแม้แต่อย่างเดียวเลยเราต้อง ต้องปกแปลงด้วยฟางเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เรากลบแปลงแล้วเรียบร้อยรดน้ำค่ะพี่น้องคะรดทุกๆเช้าหรือรดตอนเย็นก็ได้ค่ะแต่ขอเพียงว่าให้รดวันละหนึ่งครั้งนะคะบางคนเพิ่นจะใส่สปริงเกอร์ค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงระยะแรกๆนี่ให้เฮารดสายก่อนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเฮารดสปริงเกอร์เนี่ยมันจะทำให้หญ้าตรงบริเวณร่องของเฮาเนี่ยเกิดเพราะฉะนั้นป้าจอยมีเคล็ดลับคือรดสายบัวรดซะก่อนนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเฮาเองนะคะบางสวนที่เพิ่นปลูกเป็นไร่สองไร่สิเพิ่นก็ใส่รถสปริงเกอร์เปิดน้ำไปทีเดียวเลยสำหรับการปลูกหอมแบ่งเนี่ย สามารถปลูกได้พื้นที่ไหนสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ค่ะพี่น้องคะขอให้เป็นพื้นที่ที่ที่บ่มีน้ำขังนะหอมแบ่งเพิ่นบ่มักน้ำขังนะถ้าเกิดน้ำขังแล้วมันจะทำให้หัวของหอมแบ่งนี่เน่าและเกิดเกิดเชื้อราได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการปลูกหอมแบ่งต้องเตรียมดินที่เนินสูงเฮาก็สามารถทำแปลงให้สูงขึ้นได้ค่ะพี่น้องคะ ที่นี่พอเฮาคลุม คลุมฟางเสร็จสรรพเรียบร้อยรดน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วให้พี่น้องฉีดยาคุมนะคะเพราะว่าถ้าเฮาบ่ฉีดยาคุมนี่ ถอนมันมันจะถอนหญ้ายากค่ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างยากำจัดวัชพืชนี่จะบ่สามารถฉีดในแปลงหอมแบ่งใดนะคะเพราะว่ายามันแพ้หอมแบ่งของเฮาเพราะฉะนั้นเฮาต้องฉีดพ่น ยาคุมค่ะยาคุมซึ่งจะเป็นซองละ หนึ่งร้อยกว่าบาทนี่ล่ะพี่น้องซื้อยาคุมกับซูมิโซยานะคะป้าจอยใส่ประจำเลยค่ะพี่น้องคะตัวนั้นซูมิโซยามันจะมีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ขนาดน้อยนี่ซองละสามสิบห้าบาทเฮาก็ใส่สเปรย์ละหนึ่งซองต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะตัวนั้นได้ผลดีดีมากๆเลยค่ะพี่น้องในการเอ่อปลูก ปลูกหอมแบ่งโดยการฉีดยาคุมถ้าบ่ฉีดยาคุมนี่หญ้าเยอะเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าพื้นที่ของหอมแบ่งเนี่ยมันจะบ่สามารถปกคลุมหญ้าได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมฉีดพ่น สารคุมหญ้าบ่แม่นสารกำจัดหญ้าเด้อพี่น้อง สารคุมวัชพืช ก่อนวัชพืชงอกแบบนี้นะคะ ซูมิโซยานะคะซื้อซื้อยาเพิ่นค่ะพี่น้องคะ ที่นี่มาเบิ่งการบำรุงรักษาของเฮานะคะ เฮาปลูกไปแล้วหลังปลูกมาได้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันเฮาจะใส่ปุ๋ยบำรุงครั้งที่ครั้งที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเฮาได้ใส่ร่องร่องเอ่อพื้นไปแล้วนะคะ อันนี้เฮาก็ได้ใส่เป็นครั้งที่แรกถือว่าเป็นครั้งที่แรกเนาะ โดยให้ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้หมู ขี้ไก่ก็ได้คือกันแต่ว่าขี้ไก่นี่พี่น้องต้องระวังนะ เพราะว่าขี้ไก่นี่จะเป็นอันตรายต่อผักเฮาอยู่ถ้าใส่หลายนะคะ อย่าไปใส่หลาย แต่ถ้าเปิดเกิดเป็นขี้หมูกับขี้วัวนี่ใส่หลายเท่าใดก็บ่ผิดค่ะ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็จะมีสูตร ยี่สิบ สิบ สิบ นะคะ หรือสูตร สิบสอง แปด แปด พี่น้องอย่าไปใส่ยูเรียเด้อ ยูเรียมันเป็นปุ๋ยฮ้อน ทางเฮาบ่นิยมให้ใส่ปุ๋ยยูเรียกัน ถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก ก็ได้คือกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีสูตรหลายหลายสูตรด้วยกันที่สามารถใส่ผักของเฮาได้งามนะคะ อัตราการใส่ปุ๋ยของเฮาก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่บ่จำเป็นต้องใส่หลายเด้อพี่น้องช่วงนี้นะคะ แล้วก็เฮาให้เฮาฉีดปุ๋ยเกล็ดผลไปนำค่ะพี่น้องคะ ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยสีเขียวๆนะคะ เป็นปุ๋ยเกล็ดตาทุ่งเศรษฐี หรือจะเป็นเอ่อพวกฮอร์โมนที่ทำให้เร่งใบเร่งอันนี้ให้ให้ใบงามก็ได้คือกันนะคะ ขออย่างเดียวแต่ว่าบ่ให้ใส่ยูเรียก็เป็นพอเพราะว่ายูเรียเขาเป็นพืชเขาเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยที่ฮ้อนค่ะพี่น้องเฮาจะบ่นิยมใส่กันนะคะ ถ้าเกิดว่า หอมของเฮาเกิดในแปลงเนี่ยก็ค่อยไปถอนหญ้านำค่ะพี่น้องเพราะว่ายาคุมเนี่ยก็จะจะคุมได้อยู่แต่ว่ามันก็จะมีบางที่ที่หลงเหลือที่เกิดมานะคะพอเฮาปลูกหลายๆเฮาก็ต้องติดติดต่อเอ่อแม่ค้า ให้มารับซื้อของเฮาอยู่สวนนำเด้พี่น้องบ่แม่นว่าปลูกแล้วบ่มีคนซื้อบ่แม่นนะคะ ต้องต้องมีการ ติดต่อแม่ค้ามีความรู้ในการที่ว่าเฮาจะระบายสินค้าเฮาออกไปได้จั่งใดดีนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะการทำเอ่อหอมแบ่งให้ได้ไร่ละ หนึ่งแสน เขาจะทำการแบบนี้ขอให้ดูคลิปของป้าจอยเกษตร ห้า G ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเฮานะคะป้าจอยเกษตร ห้า G บ่แม่นคนที่เก่งแต่ว่ามีความรู้ด้านทำการเกษตรก็ได้มาเผยแพร่พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะสำหรับบ้านป้าจอยอยู่จังหวัดอุบลราชธานีมีคนมาซื้อของไปขายอยู่ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินอยู่ในตัวอำเภอวารินนะคะก่อนสิฮอดเอ่อจังหวัดอุบลเนาะเป็นตลาดใหญ่มากๆเลยค่ะพี่น้องสามารถไปติดต่อได้นะคะ หรือผู้ที่มีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางอยู่ตามหมู่บ้านเฮาก็ขายส่งให้เพิ่นไปเลยค่ะพี่น้องคะกิโลละยี่สิบ สามสิบก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อของเฮานะคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนป้าจอยเกษตร ห้า G ขอให้พี่น้องมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ